ยังอยู่กับ Money Today ค่ะ ช่วงนี้มาดูทิศทางการลงทุนกันบ้างดีกว่านะคะถ้าหากมองภาพรวมการลงทุนตอนนี้ต้องยอมรับว่าบ้านเราค่อนข้างจะผันผวน
ค่ะ
แต่ถ้ามองไปยังต่างประเทศก็ค่อนข้างจะยังน่าสนใจกันอยู่นะคะ
อืม ค่ะ
วันนี้จึงขอแนะนำกลยุทธ์ค่ะ การลงทุนแบบการออมสะสมนะหรือว่า DCA ติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ คุณผู้ชมคะมาติดตามกันต่อนะคะในช่วง GLOBALWEALTH โดยธนาคารกรุงเทพแล้วค่ะมาติดตามกันถึงโอกาสการลงทุนในหุ้นต่างประเทศนะคะที่ท่านสามารถประหยัดภาษีที่อาจจะเกิดขึ้นในปี 2567 ได้พร้อมโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจนะคะจะมี DR ตัวไหนที่น่าสนใจในการลงทุนกันบ้างเราไปขอข้อมูลและความรู้ดีๆกันค่ะจากทางด้านของคุณดลภัทรเย็นชัยสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอคะมาวันนี้เนี่ยอยากจะมาขอวิวนะคะเกี่ยวกับภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นทั่วโลกรวมไปถึงค่ะโอกาสการลงทุนที่ช่วยในเรื่องของการประหยัดภาษีเงินได้ต่างประเทศที่กำลังจะมีผลในปีหน้าด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยมอง
ครับ ครับ นะฮะ
DR เป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจเลยสำหรับใครที่ลงทุนในต่างประเทศนะคะแต่ขอวิวก่อนเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ภาพการลงทุนดูผันผวนมากๆค่ะ
ครับ โอเคนะ ครับจริงๆก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยในตลาดหุ้นนะครับทั่วโลกเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เราอาจจะโฟกัสในตลาดใหญ่ๆก็คือจะมีตลาดอเมริกานะครับตลาดจีนแล้วก็ตลาดเวียดนามแล้วก็เปรียบเทียบกับหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
จะเห็นได้ว่าในถ้าเกิดว่าเราลงทุนในตลาดหุ้นไทยตั้งแต่ต้นปีนะครับ เราก็มีการปรับตัวลงนะครับประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับในขณะที่ถ้าเราพูดถึงการลงทุนต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวกทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะตลาดอเมริกาเนี่ยแม้ว่าปีที่แล้วนะครับจะปรับตัวลงมานะครับกว่า
ค่ะ อือฮึ
35% แต่ถ้าเกิดใครลงทุนต้นปีเนี่ยตอนนี้ก็จะบวกไปนะครับขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณ35แต่ตอนนี้ก็ยังบวกอยู่ 25% นะครับ
อือฮึ
ในขณะที่ตลาดเวียดนามก็เป็นลักษณะคล้ายๆกันเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่เลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ย สนใจในการลงทุนต่างประเทศถือว่าเป็นทางเลือกการลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีแล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของการลงทุนนะครับคราวนี้ที่บอกว่า ในปีหน้านี้นะครับจะมีเรื่องของการเก็บภาษีสำหรับการลงทุนต่างประเทศนะครับซึ่งนี้เป็นอันนึงที่นักลงทุนหลายคนเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดเราลงทุนในต่างประเทศแล้วมีกำไรจะต้องมาเสียภาษีแบบนี้นะครับมันจะโอเคไหมแล้วก็ความชัดเจนก็ยังไม่มีแต่ตอนนี้ที่รู้ๆนะครับถ้าเกิดท่านลงทุนผ่านตัว DR นะครับท่านจะไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่าถือว่าเป็นการลงทุนในประเทศนะครับไม่ต้องมา
อือฮึ
พะวงว่าจะเสียภาษีเก็บภาษียังไงนะครับซึ่งปัจจุบันในการลงทุนผ่านตัว DR เนี่ยนะครับก็ถือว่ามีสภาพคล่องนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับเสมือนกับการถือหุ้นโดยตรงนะครับแต่ว่าเราจะได้ประโยชน์ก็คือในเรื่องของการ settle นะครับสามารถที่จะซื้อขายในตลาดหุ้นไทยเลยแล้วก็ยังรวมถึงการได้รับปันผลต่างๆนะครับที่ไม่ต้องวุ่นวายในเรื่องของ การที่ต้องมาเรื่องของการชำระราคานะครับคราวนี้ตัว
ค่ะ
พูดถึงผลตอบแทนนะครับจริงๆเมื่อกี้เราพูดถึงตัว Index ไปแล้วแต่สิ่งที่เห็นอีกด้านหนึ่งนะครับตัวการลงทุน DR นั้นนะครับก็เปรียบเสมือนการลงทุนต่างประเทศโดยตรงเพราะฉะนั้นจะมีเรื่องของค่าเงินนะครับ
อือฮึ
ที่จะมีผลด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าตัว เมื่อกี้เราพูดถึงตัว NASDAQ นะครับที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับสูงสุดประมาณ 35% แล้วก็ล่าสุดเนี่ยอ่อนลงมา 25% แต่สมมุติถ้าเกิดเราลงทุนในตัว DR ที่ชื่อว่า NDX01 นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นการลงทุนในตัว ETF นะครับของ NASDAQ 100 นะครับซึ่งจะเห็นว่ายังปรับตัวสูงขึ้นอยู่ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าณช่วงเวลานี้นะครับค่าเงินบาทนะครับเป็นการอ่อนค่าเลยส่งผลให้ตัว DR เนี่ยนะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นด้วยเพราะว่าเงินบาทอ่อนนะครับ เมื่อเราลงทุนต่างประเทศเมื่อเราแลกเป็นเงินไทยกลับมาก็จะได้เงินมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราเห็นว่าเราจะได้ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับตรงนี้ผู้ลงทุนอาจจะต้องทำความเข้าใจหรือทำความรู้หน่อยว่าเอ๊ะใน
อืม
DR แต่ละอันนะครับจะเป็นการอ้างอิงการลงทุนด้วยเงินสกุลไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในปีนี้เองค่าเงินส่วนใหญ่ของเรานะครับจะเป็นลักษณะของการอ่อนค่านะครับ
อืม
แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันเป็นการแข็งค่าอันนี้เราก็ต้องหาจังหวะในการลงทุนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
โดยในช่วงนี้ก็จะเห็นว่าตัวดอลลาร์นะครับมีการ แข็งค่าต่อเงินสกุลบาทค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเทียบจากต้นปีเนี่ยก็ประมาณ 7% นะครับแต่ถ้าเทียบกับจุดต่ำสุดเนี่ยก็ถือว่า เป็นการเงินบาทเนี่ยเราอ่อนค่าถึง 10% เลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เลยเป็นปัจจัยในเชิงลบที่เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ได้ไปไหนแล้วก็มีแรงขายต่อเนื่องจากนักลงทุนต่างชาตินะครับ
อือฮึ
การลงทุนมันก็เลยดูจะเงียบเหงานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้มีการกระจายพอร์ตการลงทุนเนี่ยอย่างน้อยถ้าเกิดมีการกระจายในต่างประเทศบ้างผมเชื่อว่าผลตอบแทนโดยรวมนะครับก็ยังสามารถที่จะ
ค่ะ
balance กันได้แล้วก็อย่างตัวอย่างหนึ่งที่เราจัดพอร์ตเป็นลักษณะของการกระจายสินทรัพย์นะครับ ในปีนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยถ้าเรามีการกระจายนะครับผลตอบแทนรวมของตลาดหุ้นก็ยังเป็นบวกนะครับถ้าพูดถึงหุ้นทั่วโลกนะครับแต่ถ้าลงไทยอย่างเดียวก็อาจจะได้รับผลกระทบ
ค่ะ
คราวนี้ตัว DR เนี่ยเราก็จะมีทางเลือกนะครับ
อือฮึ
หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางหลักทรัพย์บัวหลวงเองนะครับ เราจะมีตัวทั้งตัว DR แล้วก็ ETF เนี่ยให้ลงทุนนะครับผู้ลงทุนเนี่ยได้เลือกโดยการแบ่งนะครับเป็น หลายกลุ่มด้วยกันนะครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราก็จะลงทุนใน4ประเทศนะครับมีทั้งหมด8ตัวนะครับอย่างหุ้นไทยก็จะเป็นตัว BMSCITH แล้วก็ตัว BSET 100นะครับอย่างเวียดนามก็จะมี อยู่ 2ตัวด้วยกันจะเป็นตัว E1 VFVN 3001 ซึ่งอันนี้จะอ้างอิงตัวดัชนีเวียดนาม Index 30 นะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนคล้ายๆ Set 50 บ้านเรานะครับ กับอีกอันก็คือเป็น VN Diamond Index นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฟกัสของหุ้นที่ นักลงทุนต่างชาติมักจะถือนะครับ ส่วนอเมริกาเราจะมีอยู่ตัวเดียวคือตัว NASDAQ นะครับ ส่วนจีนเนี่ยก็จะแบ่งนะครับเป็น CN01 อันนี้ก็จะเป็นจีนใหญ่นะครับ ลงทุนทั้ง รวมภาพรวมของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ DR Star 5001 เนี่ยมันก็จะเป็นตัวของการลงทุนในหุ้นจีนที่เป็นเหมือนกับ ขนาดกลางนะครับที่มีการเติบโตได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็อันล่างสุดเนี่ยจะเป็นตัว tech นะครับ อันนี้ก็จะ list ในตลาดฮั่งเส็งอันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่น่าสนใจในเชิงของ เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะมีอ้างอิงว่าจะไปลงทุนสกุล
ค่ะ
เงินไหนนะครับถ้าเป็นดอลลาร์ถ้าเป็นอเมริกาก็เป็น US ดอลลาร์นะครับ ถ้าเป็นจีนก็ผูกกับจีนเลยนะครับ แต่ว่าในตัว CNTEX นั้นก็จะผูกกับฮ่องกงดอลลาร์นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นเวียดนาม ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผู้ลงทุนก็สามารถเข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มนะครับ โดยเฉพาะณวันนี้เองเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะ ลงทุนในหุ้นระดับโลกนะครับ แต่ว่าเราอาจจะต้องไปซื้อหุ้นเป็นตัวๆเนี่ย อันนี้อาจจะไม่จำเป็นนะครับ ก็มาลงทุนผ่านตัว NDX 01 ก็ได้นะครับ อย่างทุกวันนี้เราจะรู้จักตัว Apple นะครับ Google Meta Stock เนี่ยก็จะอยู่ในตัว NASDAQ 01 อยู่แล้ว หรือแม้กระทั่ง CN Tech ที่เมื่อกี้พูดถึงนะครับ ก็จะเป็นหุ้น tech จีนที่เราใช้กันอยู่อย่างเช่นตัวมี่นะครับ Tencent Alibaba อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็น หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนนะครับ ที่น่าสนใจและปัจจุบันเนี่ยราคาไม่ได้สูงมาก อันนี้ถามว่าจังหวะแบบนี้จะลงทุนอะไรยังไงดีนะครับ แน่นอนตลาดหุ้นอาจจะดูมีความกังวลนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาในระดับหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ซึ่งทางฝ่ายวิจัยหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ เราก็มีการประเมินนะครับว่าเอ๊ะ ถ้าเทียบ PE ในอดีตนะครับค่ากลางก็คือเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็เทียบกับ PE ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
แน่นอนคือตลาดหุ้นไทยก็เริ่มถูกนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้ถูกมากก็ยังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงได้ต่อนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพูดถึงเวียดนามนี่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าลงมาค่อนข้างลึกนะครับ ซึ่งค่าเฉลี่ย PE อยู่ประมาณ 14 เท่า ปัจจุบันอยู่แค่ 12 เท่านะครับ แล้วก็อย่าง S&P นะครับ ก็อยู่ค่าเฉลี่ยตรงกลาง แต่ถ้าเทียบจีนก็อยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหนึ่งเวลาเราจะเลือกลงทุน เพราะฉะนั้นการลงทุนถ้าเกิดมานั่งจับจังหวะก็จะยากหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือการลงทุนแบบ
ค่ะ
dollar cost หรือการซื้อแบบเฉลี่ย ซึ่งปัจจุบันหลักทรัพย์บัวหลวงเราก็จะมีเครื่องมือแบบนี้นะครับ ให้กับผู้ลงทุนได้ใช้นะครับ
ค่ะ
โดยทั้งนี้เองถ้าเกิดใครอยากจะลงทุนนะครับ ก็ ลองศึกษารายละเอียดดู อันนี้ผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ ETF ตัวหนึ่งที่เรา ทำบันทึกให้ดูนะครับ ว่าสมมุติถ้าเกิดเราทำหลักการ dollar cost average นะครับ โดยเริ่มลงทุนแต่ละปี
ค่ะ
ตัวเส้นประก็จะเป็นการเริ่มต้นลงทุนของปีนั้นๆนะครับ
อือฮึ
ถ้าเราเฉลี่ยไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยของต้นทุนนะครับ ก็จะถูกต่ำลงนะครับ อย่างยกตัวอย่างก็คืออย่างปี 2021 นะครับ ที่ ตัวเวียดนาม Index นั้นปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงเนี่ย ตรงนี้ปี 2022 เนี่ยลงมาถึง 30-40% นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไปไล่ลงทุนตอนที่แพงๆเนี่ยนะครับ ต้นทุนเราเฉลี่ยจะอยู่ค่อนข้างสูงก็คือเส้นสีฟ้า แต่ถ้าเกิดว่าเราลงทุนไประดับหนึ่งต้นทุนจะเฉลี่ยก็จะถูกลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างปี 2022 เนี่ยก็จะเป็นเส้นสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใครได้เริ่มจุดล่างๆนะฮะ เริ่มปี 2023 เป็นเส้นสีเหลืองเนี่ย ต้นทุนก็จะต่ำกว่า ราคาหุ้นปัจจุบันแม้ว่าจะมีการปรับตัวลงมาแล้ว 10% ก็ตามนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ยิ่งลงทุนนานนะครับ ยิ่งได้เปรียบเพราะว่าดัชนีก็จะเห็นว่าเป็น sideway up นะครับ อันที่2คือได้ลงทุนตอนตลาดที่ยังไม่ได้สูงมากนะครับ
อือฮึ
ในระยะยาวก็จะมีโอกาสได้ผลตอบแทนนะครับ ซึ่งใน ETF ของเราเนี่ยหลายๆตัวก็นอกจากเป็นการเติบโตแล้วก็ยังมีปันผลนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดสนใจก็อาจจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ จากผู้แนะนำการลงทุนของเราหรือเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์ของหลักทรัพย์บัวหลวงได้นะครับ ถือเป็นการ เลือกการลงทุนกระจายการลงทุนโดยการใช้หลักการกระจายความเสี่ยงด้วยวิธีการ Dollar Cost Average กับหลักทรัพย์บัวหลวงครับ
นะคะถือเป็นโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สามารถที่จะทยอยออมไปเรื่อยๆกับหุ้นต่างประเทศนะคะพร้อมกับการเติบโตในภูมิภาคต่างๆที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยมีการไฮไลท์เอาไว้ให้คุณผู้ชมได้ไปเลือกศึกษาการลงทุนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะที่มาให้ความรู้กับเรากันค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นโอกาสการลงทุนนะคะใน DR ที่อ้างอิงในหุ้นต่างประเทศนะคะมีทั้งรูปแบบที่ไปอ้างอิงหุ้นแล้วก็อ้างอิงในตัว ETF ด้วยในประเทศต่างๆที่น่าสนใจในการลงทุนใครที่อยากจัดพอร์ตการลงทุนในรูปแบบของการทยอยออมหรือว่า DCA Dollar Cost Average เนี่ยนะคะสามารถไปปรึกษาได้กับทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงละค่ะวันนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร